คดีนี้ก็อุกอาจเหมือนกันค่ะ คนร้ายจ่อยิงช่างแอร์ สิบสอง นัดซ้อนเสียชีวิตคาที่อะไรคือสาเหตุของการยิงอุกอาจแบบนี้ติดตามจากรายงานของคุณไพศาลรัตนบันเทิงในเจาะเกาะติดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
เป็นวินาทีเสียงปืนดังขึ้น สิบสอง นัดซ้อน คนร้ายลั่นไกกระหน่ำยิงนายวรพจน์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีขณะขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในซอยประชาอุทิศ ยี่สิบเจ็ด แยก แปด เมื่อช่วงค่ำวานนี้ กระสุนเข้าตามร่างกายหลายนัดเสียชีวิตคาที่ พฤติการคดีนี้ถือว่าอุกอาจ ตำรวจสอบสวนเพื่อนผู้เสียชีวิตเล่าว่า เพื่อนเพิ่งออกจากคุกในคดียาเสพติดมาได้เพียง สอง เดือน ก่อนเกิดเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์มานั่งเล่นที่บ้าน กระทั่งตนเองจะออกไปกินข้าวกับแฟนสาว ผู้เสียชีวิตกำลังจะขี่รถกลับ ระหว่างนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด แต่ตอนแรกคิดว่าเป็นประทัด แต่กลับเป็นเพื่อนถูกยิงท่ามกลางความมืด
เขาเคยมีเรื่องกับเราเนี่ย
อาจจะไม่ชอบหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ หรือยังไงไม่ไม่ไม่แน่ใจ
เราเคยด่ากับเขาไม่มีปากเสียงเขาไหม มองหน้า
อาจจะมีมองหน้าไม่ชอบกันอาจจะมีนะแต่ว่า ไม่ได้มีอะไรรุนแรงไปเลยไม่ไม่เคยลงไม้ลงมืออะไรอะไรกัน
ผลเหตุที่ทำให้ก่อเหตุครั้งนี้มันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ไหมเราคิดว่า
ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามันเคยสั่งอะไรหรือเปล่าดูว่า เขาโดยปกติมัน มันไม่ได้มีอะไรกันเขาว่าไม่ได้
แต่คดีนี้ตำรวจใช้เวลาแกะรอยหาตัวผู้ก่อเหตุเพียง สาม ชั่วโมง ก็สามารถตามไปจับมือปืนไว้ได้ คือนายชินวัฒน์อายุ สี่สิบสี่ ปี ขณะซ่อนตัวอยู่ในห้องพักภายในซอยประชาอุทิศ สามสิบสาม แขวงบางมด เขตทุ่งครุ พร้อมยึดของกลางเป็นปืน เก้า มม เสื้อผ้า และรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ วันนี้ตำรวจสอบเค้นผู้ต้องหาเจ้าตัวให้การรับสารภาพอ้างแค่ว่าปมเหตุเกิดจากมีปากเสียงกันมานาน แต่รายละเอียดลึกๆยังต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง เบื้องต้นตำรวจได้มีการแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืน และความผิดตามพรบอาวุธปืน เตรียมพาตัวขออำนาจฝากขังในวันพรุ่งนี้ ไพศาล รัตนบันเทิงประเด็นเจ็ดสี รายงาน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ